สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง Ta aoi Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ มาเช็คช่วงล่างกันแล้วนะครับ อาการเจ้า Civic FD มาแล้วครับ Honda Civic นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโซนเกียร์นะครับเนี่ยตามนี้เนี่ยโซนเกียร์ มีน้ำมันรั่วมาจากตรงนี้นะครับ น่าจะได้เปลี่ยน โอลิงเกียร์นะครับเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใต้แถวเนี้ย เดี๋ยวผมจะเช็ดดูก่อนนะครับ แล้วก็ มาดู สักสองสามวันนะครับ ว่าจะมีน้ำมันรั่วอีกหรือเปล่า ตอนนี้ คลิปที่แล้วได้เปลี่ยนซีล วีเทค ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมามามุดเนี่ยมาดูคราบน้ำมัน ติดตามผลว่าที่เปลี่ยนไปมีน้ำมันรั่วหรือเปล่า ช่วงซีล วีเทค อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยที่มันรั่วเนี่ย อันนี้ผมได้ทำการ ล้างนะครับ แล้วก็จะมาติดตามผลอีกรอบหนึ่งก็มาเจอเจ้าตัวนี้นะครับซีลเกียร์ นะครับ เจ้า Civic FD นะครับ เป็นกันทุกคันนะครับ โรคประจำตัวของมันนะครับ เมื่อครบอายุการใช้งานก็จะรั่วแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะได้ซื้ออะไรมา ทำกันก็ โปรดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะ นำเสนอวิธีการเปลี่ยนซีลคันเกียร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ